สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการต่อสู้ในตะวันออกกลางนะครับ ระหว่างกองทัพอิสราเอลที่มีพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา ที่ต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางนะครับ ทั้งฮามาส Hezballah อิหร่าน Houthi และพันธมิตรนะครับ ที่มีทั้งเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาส่งอาวุธหนักถล่มโจมตีบริเวณท่าเรือและฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen จะทำให้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งคลังอาวุธขนาดใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนจะทำให้ระเบิดแตกกระจาย รวมถึงเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง และการปฏิบัติการภาคพื้นดินของอิสราเอลต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อกำจัดฮามาสให้สิ้นซากและช่วยเหลือตัวประกันออกมาให้ได้นะครับโดยเหตุการณ์ดังกล่าวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและสหรัฐที่ต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายตะวันออกกลางนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับส่งอาวุธหนักถล่มโจมตีท่าเรือของกลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen ที่คลิปนี้ถ่ายไว้ได้โดยลูกเรือชาวตุรกีนะครับที่ใช้เรือบรรทุกน้ำมันจะไปส่งที่ท่าเรือดังกล่าวแต่เขาก็รอดปาฏิหาริย์นะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาโจมตีท่าเรือดังกล่าวก่อนส่งผลให้เขาถ่ายคลิปวิดีโอให้พวกเราดูนะครับแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงที่กองทัพสหรัฐอเมริกาส่งอาวุธหนักนะครับจากเครื่องบินรบเทพและเรือรบเทพของสหรัฐอเมริกายิงถล่มโจมตีท่าเรือรัฐอิสซาของกลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาแล้วนะครับที่คลิปนี้ยังไม่เปิดเผยให้เห็นที่ไหนนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นโจมตี Houthi ได้รุนแรงมากมายแค่ไหนก็ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องที่เกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลบริเวณท่าเรือดังกล่าวนะครับที่ถึงแม้จะเป็นคลิปเก่าแต่ก็สร้างความเสียหายและความน่าสะพรึงกลัวแก่กลุ่มกบฏ Houthi ไปไม่น้อยแน่นอนนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นก็ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายหรือกลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ Houthi ไม่ยอมหยุดโจมตีเรือในทะเลแดงรวมถึงหยุดโจมตีอิสราเอลพันธมิตรของสหรัฐและหยุดโจมตีเรือรบของสหรัฐอเมริการวมถึงโดรน MQ-9 ของสหรัฐอเมริกาสักทีนะครับสุดท้ายก็ต้องชะตาขาดแบบนี้ถูกกองทัพสหรัฐอเมริกาถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องซึ่งคาดว่า Houthi ในคลิปเหล่านี้คงขี้หดตดหายไปไม่น้อยนะครับพอเกิดเหตุระเบิดรุนแรงมากมายเหลือเกินจนส่งผลให้ท่าเรือของกลุ่ม Houthi ที่เป็นท่าเรือรัฐอิสซาของ Houthi นั้นที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจของกลุ่มกบฏ Houthi ในการที่นำเงินจากท่าเรือเหล่านี้ไปบำรุงกองทัพของกลุ่มกบฏ Houthi เสียหายยับเยินไม่สามารถนำเงินมาซื้อยุทโธปกรณ์เข้ากองทัพของ Houthi ได้นะครับและเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่าจะเกิดในวันที่ 17 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา แต่ในปัจจุบันนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ยังถล่มโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ใน Yemen อย่างต่อเนื่องอย่างหนักหน่วงและรุนแรงมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคลิปให้เห็นชัดเท่าไหร่ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่ชัดเจนมากที่กองทัพสหรัฐอเมริกาถล่ม Houthi ใส่ไม่ยั้งแบบนี้ จะทำให้ Houthi เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีนะครับ เพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านก่อนทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองนะครับและได้ชมผลงานของสหรัฐอเมริกาไปแล้วมาดูผลงานของอิสราเอลบ้างนะครับ ที่งานนี้อิสราเอลก็ถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางด้วยนะครับ ที่คลิปวิดีโอนี้เหตุการณ์นี้เป็นการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนนะครับ ที่ระบุว่าอยู่บริเวณทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอน ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงที่มีผลบังคับใช้นานมาแล้ว 5 เดือนนะครับ ซึ่งการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธ Hezballah ในช่วงที่ผ่านมานั้น แต่กองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายที่คลังเก็บขีปนาวุธนำวิถีแม่นยำสูงของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของอิสราเอลนะครับ ขณะที่หน่วยกู้ภัยของเลบานอนรายงานว่ายังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ และเจ้าหน้าที่ของเลบานอนนั้นได้ควบคุมเพลิงและระเบิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บริเวณที่กองทัพอิสราเอลโจมตีไว้นะครับ ซึ่งงานนี้แสดงว่ากองทัพอิสราเอลได้รับข้อมูลข่าวกรองนะครับว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนนั้นเก็บขีปนาวุธไว้ตรงไหนนะครับ จนสุดท้ายรู้ว่าอยู่ในบริเวณทางใต้ของกรุงเบรุตในตึกแห่งหนึ่งนะครับ จนทำให้เกิดการโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงบริเวณดังกล่าวที่มีทั้งคลังขีปนาวุธรวมถึงตำแหน่งของผู้นำ Hezballah นะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah สูญเสียยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะขีปนาวุธนะครับจำนวนมหาศาลรวมถึงสูญเสียสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ด้วยนะครับถูกโจมตีไปรุนแรงซะขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองที่อยู่ดีว่าดีไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองนะครับและนอกจากกองทัพอิสราเอลจะโจมตี Hezballah ในเลบานอนแล้วยังมีการถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยเครื่องบินรบเทพของพวกเขาเช่นกันนะครับที่เหตุการณ์นี้กองทัพอิสราเอลระบุว่าโจมตีด้วยขีปนาวุธจากเครื่องบินรบเทพนะครับโดยกำหนดเป้าหมายไปที่ที่พักพิงของสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองเดียอันบาลาทางตอนกลางของฉนวนกาซานะครับจนทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงและรุนแรงตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับที่เป็นตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กองทัพอิสราเอลพบว่ามีการเคลื่อนไหว และมีตำแหน่งของเหล่าบรรดาผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่จะวางแผนเล่นงานทหารอิสราเอลในพื้นที่ฉนวนกาซาที่กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลปฏิบัติการอยู่นะครับจึงนำมาสู่การที่กองทัพอากาศอิสราเอลตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งดังกล่าวจนส่งผลให้เกิดความเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏและสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวได้ด้วยนะครับโดนแมวเตรียมขนาดนั้นไม่น่ารอดแน่นอนนะครับพี่น้องไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลอีกแล้วเพราะว่าไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพที่กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลก็ถล่มโจมตีและทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่ควบคู่ไปกับการค้นหาตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปและกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ต่อไปที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลกล่าวว่ากองกำลังภาคพื้นดินนั้นค้นพบคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ซ่อนอยู่ในถุงบริจาค UNRWA ของ UN ด้วยนะครับพี่น้องใกล้กับอาคารพลเรือนในเขตอันชุนทันของเมืองราฟานะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการของกองพลที่ 205 ในพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับจากนั้นกองทัพอิสราเอลก็ได้ขยายผลนะครับและหาตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสพบว่าอยู่ในอาคารแห่งหนึ่งนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลนั้นเรียกการโจมตีทางอากาศนะครับมาโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดังกล่าวจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่จะได้ไม่ต้องใช้ทหารกองกำลังของอิสราเอลภาคพื้นดินไปเสี่ยงชีวิตนะครับเรียกให้กองทัพอากาศมาถล่มโจมตีไปเลยจนส่งผลให้ฮามาสนั้นดับสยองคาตึกกันไปเลยทีเดียวนะครับพี่น้องจากภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลถึงแม้ว่าจะเสี่ยงชีวิตมากมายแค่ไหนก็ต้องกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้นะครับไม่ให้มีใครคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับควบคู่กับการค้นหาตัวประกันและช่วยเหลือตัวประกันออกมาให้ได้นะครับไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายนำตัวประกันไปทรมานอีกต่อไปที่กองทัพอิสราเอลต้องช่วยเหลือตัวประกันออกมาให้ได้นะครับไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตามก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากับเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสายดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ